จะเป็นพลังงานของความมั่งคั่งมั่นคงของคุณมากๆนะคะทำการสิ่งใดแม่หมอบอกเลยว่าสำเร็จสมหวังมั่นคงแล้วก็ร่ำรวยค่ะจงทำในสิ่งนั้นอย่างมีความสุขนะถ้าคุณ รู้สึกว่าคุณทำสิ่งนี้ถูกทางหรือยังมาถูกทางหรือยัง คุณถามใจตัวเองว่าคุณมีความสุขไหมในการทำคุณอยากพัฒนาต่อยอดในสิ่งที่คุณทำหรือไม่นะคุณต้องการที่จะ ค้นคว้าเพิ่มเติมหรือ อยากพัฒนาในสิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะมันไม่มีความเบื่อหน่ายมันมีแต่ความสุขมันมีแต่ความอยากพัฒนานะมีแต่ความการอยากเรียนรู้นะการอยากก้าวหน้า มันมีความสุขในสิ่งที่คุณทำแล้วคุณก็รู้สึกอย่างนั้นคือคุณมาถูกทางแล้วอะไรที่รู้สึกว่าฝืนจงปล่อยมันไปเพราะนั่นไม่ใช่ทางของคุณอะไรที่ทำแล้วมีความสุขอยากทำอยากต่อยอดอยากพัฒนาอยากเรียนรู้นะคะนี่แหละคือสิ่งที่คุณมาถูกทางแล้วสิ่งนี้นะคะจะเพิ่มความมั่นคงให้คุณเกี่ยวกับธุรกิจหน้าที่การงานการเงินครอบครัวเป็นหลักนะคะจักรวาลกำลังจะนะคะเรียงความสำเร็จในทุกๆอย่างให้คุณแล้วค่ะเพราะพลังงานของคุณคู่ควรนะกับความสำเร็จนั้นๆนะเดี๋ยวแม่หมอจะอ่านลัคนาราศีให้คุณเพิ่มเติมหลังจากที่แม่หมอเปิดพลังงานของคุณเสร็จก่อนนะขอพลังงานคุณเพิ่มอีก3ใบเป็นพลังงานของความ abundance ครอบครัวความสุขนะคะพลังงานของนะคะ Seven of Wands ค่ะการลงทุนนะคะทำอะไรเอาไว้ลงทุนเอาไว้อะไรเอาไว้เป็นผลอย่างแน่นอนพลังงานของคนที่ตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณอย่างเต็มตัวค่ะพลังงานของคุณนะคะสอดคล้องกับหมายเลข69หรือ2026ค่ะ คือการหลั่งไหลของความสำเร็จแบบไม่มีที่สิ้นสุดนะคะงานเงินความรักครอบครัวมาอย่างแน่นอนอะไรที่คุณรอนะคะถ้าคุณเซนได้ว่าสิ่งนั้นจะมาถึงคุณในเร็ววันจะมาจริงๆนะคะพลังงานของคุณนะเป็นคนที่นะเรียกความสำเร็จเรียกความ abundance นะได้อย่างดีเลยแม่หมออยากจะพูดถึงนะคะพลังงานของ การตื่นรู้ของคุณนะคะในปี 2526 นี้ขอขยายความให้คุณได้ฟังนะคะเมื่อคุณย่างก้าวเข้าสู่พลังของ 2526 นะคะไลฟ์สไตล์ของการตื่นรู้ในปีนี้นะคะ จะเปลี่ยนจากการตามหา seeking มาเป็นการดำรงอยู่ being ค่ะอย่างเป็นรูปธรรม นี่ไม่ใช่ยุคของการปลีกวิเวกไปอยู่ภูเขาแต่คือการนำจิตวิญญาณมาหลอมรวมกันเข้ากับชีวิตประจำวันของเราอย่างกลมกลืนโดยมีลักษณะเด่นที่เห็นได้ชัดดังนี้นะคะ 1. Ritualism แทนที่รูทีน ผู้ตื่นรู้ในปี 2026 จะเปลี่ยนกิจวัตรประจำวันที่น่าเบื่อให้กลายเป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์เช่น พวกเขาไม่ได้ทา oil เพียงเพื่อบำรุงผิวแต่ทาเพื่อเชื่อมต่อกับร่างกาย Somatic Wellness ไม่ได้ดื่มกาแฟเพื่อตื่น แต่ดื่มเพื่อฝึกสติ Mindful Drinking ทุกการกระทำถูกออกแบบมาเพื่อรักษาความถี่ของตัวเองให้สูงอยู่เสมอ 2. Digital Minimalism The Unlock Soul ในโลกที่ AI และเทคโนโลยีครองเมือง ผู้ที่ตื่นรู้จะเลือกใช้อย่างชาญฉลาดและไม่ตกเป็นทาส พวกเขาจะลดการเสพข้อมูลขยะ digital detox และหันกลับมาหาความจริงแท้ เช่น การสัมผัสธรรมชาติ Nature Immersion การทำงานคราฟต์ที่ต้องใช้มือ และการมีปฏิสัมพันธ์กับมนุษย์ในระดับดวงวิญญาณ Soul Connection มากกว่ายอดไลค์ในโซเชียลค่ะ 3. Conscious Longevity หรืออายุยืนอย่างตื่นรู้ ไลฟ์สไตล์ในปี 2026 นี้จะเน้นเรื่องคุณภาพชีวิตลึกถึงระดับเซลล์ การเลือกอาหารเสริมหรือสกินแคร์จะมองไปที่พลังของส่วนผสม High White Ingredient และความซื่อสัตย์ของแบรนด์ พวกเขาดูแลตัวเองให้อ่อนเยาว์ไม่ใช่เพราะกลัวแก่ แต่เพื่อให้ร่างกายเป็นวิหารที่แข็งแรงพอที่จะทำภารกิจหรือ soul mission ได้อย่างยาวนานที่สุด 4. Peace as the New Wealth หรือความสงบคือความมั่งคั่งใหม่ ความสำเร็จในปี 2026 ไม่ใช่วัดกันที่ตัวเลขในบัญชีเพียงอย่างเดียวค่ะ แต่อยู่ที่ความสามารถในการรักษาความสงบท่ามกลางวิกฤตไลฟ์สไตล์จะเรียบง่ายมากขึ้น Sacred Living ลดการบริโภคที่เกินความจำเป็น และมุ่งเน้นการสร้าง Inner Wealth หรือความรวยจากภายในที่ไม่มีใครพรากออกไปได้ค่ะ นะคะนี่คือพลังงานของคุณเมื่อคุณย่างก้าวเข้าสู่ 2026 เป็นพลังงานของผู้ที่ตื่นรู้นะคะจะเข้าหานะคะจิตวิญญาณภายในมากขึ้นนะคะลัคนาราศีเพิ่มเติมของคุณคุณอาจจะเป็นชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู เป็นชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนนะคะเป็นคนที่เกิดลัคนาราศีมีน หรือเป็นคนที่เกิดวันจันทร์ได้นะคะชาวธาตุดินนะกันพฤษภมังกรนะอาจจะเป็นลัคนาราศีเบื้องต้นของคุณนี่คือพลังงานนะคะที่คุณเลื่อนระดับทางด้านจิตวิญญาณ และทางด้านกายภาพของคุณจะเกิดอะไรขึ้น ขอดูพลังงานทางด้านกายภาพของคุณเพิ่มเติมนะคะเป็นพลังงานของนะคะ judgment การตื่นรู้การตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณ การระดับทางด้านจิตวิญญาณนะคุณก้าวเข้าสู่กระแสพลังงาน 2026 นี้ได้อย่างถูกต้องอย่างแน่นอนนะคะตามพลังงานที่แม่หมออ่านให้นะคะคือพลังงานของโลกนะคะเปลี่ยนการเคลื่อนตัวของพลังงานของโลกนะและคุณเองนะคะก็ต้องเปลี่ยนพลังงานตามที่แม่หมอบอกคุณไปเมื่อกี้นะเกี่ยวกับ 2526 นี้จะทำให้คุณ connect กับพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ได้ค่ะ นะคะเมื่อจิตวิญญาณของคุณนะคะตื่นรู้พลังงานทางด้านกายภาพของคุณความสำเร็จหน้าที่การงานของคุณจะต้องตื่นค่ะความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่แม่หมอบอกว่าจักรวาลกำลังจัดเรียงนะคะทุกสิ่งทุกอย่างให้กับคุณแล้วในทุกทิศทุกทางและตัวตนของคุณก็ตื่นรู้พร้อมรับนะคะความสำเร็จในทุกๆด้านแล้วค่ะในด้านของธุรกิจการงานความรักครอบครัวซึ่งมานะคะเรื่องของการเงินอย่างแน่นอนความมั่งคั่งมั่งคงทางด้านการเงินนะคะ ต่อไปเนี้ยหยิบจับอะไรนะคะการงานจะทำให้กายภาพของคุณประสบความสำเร็จนะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานบางคนได้เป็นเจ้าของธุรกิจการนะเป็นนักลงทุนอย่างนี้ก็เป็นไปได้ก่อให้เกิดการเงินที่มหาศาลนะคะการเงินที่มาจากการลงทุนและหลายๆคนนะอาจจะมีดวงนะคะในเรื่องของการเสี่ยงโชคด้วยก็ได้นะพลังงานตรงนี้ขึ้นอยู่กับบุญธรรมกำแต่งด้วยนะคะขึ้นอยู่กับฐานบุญฐานบารมีที่คุณได้สร้างด้วยสร้างบุญเก่ามาเยอะนะคะก็อาจจะมีโชคลาภวาสนาในเรื่องของการเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้ด้วยค่ะ พลังงานของนะคะ Tower ทุกอย่างจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็วนะเมื่อคุณพลังงานภายในคุณเปลี่ยนกายภาพของคุณจะถูกเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วนะคะ สิ่งใดที่คู่ควรกับคุณจะหลั่งไหลเข้ามาอย่างรวดเร็วนะพลังงานของ The Hermit นะพลังงานของการตื่นรู้อะนะ Awakening อะเกิดขึ้นมา2ใบแล้วนะ คุณต้องหันหน้าเข้าสู่การปฏิบัติการสวดมนต์การไหว้พระนะการพัฒนาทางด้านจิตวิญญาณนะความสงบเงียบความนิ่งอย่างที่แม่หมอบอกความสงบไม่ใช่การปลีกวิเวกไปอยู่บนเขาบนดอยในที่ไกลๆนะการใช้ชีวิตประจำวันของเราอย่างมีสติและนะฝึกในเรื่องของการตื่นรู้นะในทุกๆอย่างเชื่อมต่อกับพลังงานทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณสัมผัสนั่นเองค่ะ นะคะและพลังงานไพ่ใบต่อไปของคุณนะคะเป็นพลังงานของ The Star ค่ะ เป็นพลังงานของคนที่จะมีชื่อเสียงอย่างที่แม่หมอบอกนะคะไม่สนใจในเรื่องของยอดไลค์ยอดแชร์นะแต่ใดๆพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะบอกคุณว่าคุณต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียงค่ะนะคะ คุณจะต้องเป็นผู้นำนะพลังงานของคุณนะขอให้คุณมีความมั่นใจในสิ่งที่คุณทำนะไม่ว่าตอนนี้เวลานี้คุณจะรูปลักษณ์รูปกายเป็นอย่างไรนะจงเชื่อมั่นค่ะและพัฒนานะคะทางด้านการสื่อสารและคำพูดของคุณให้ดีเพราะต่อไปนี้นะคะในปี 2026 เนี่ยคุณจะต้องนะมีความโดดเด่นเกี่ยวกับนะการเจรจาการใช้นะคะรูปลักษณ์รูปร่างของคุณนะและวาจาของคุณด้วยนะคะพลังงานของคุณจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะเหมือนคุณเปลี่ยนแปลงพลังงานไปเยอะมากๆพลังงานของความศรัทธานะคะ แม่หมอจะบอกคุณอีกนิดนึงนะ เหมือน คุณจะอยู่ดีๆอ่ะคุณจะดังปับปุ๊บปั๊บอ่ะ นะเป็นไวรัลมีชื่อเสียง ในช่วงข้ามคืน ไม่เหมือนเป็นพลังงานอย่างนี้นะพอขึ้นกับพลังงานของ Tower พลังงานของ7เหรียญนะพลังงานในสิ่งที่คุณรอคอยมานานมากนะคะบทจะดังบทจะมีชื่อเสียง ก็มีชื่อเสียงแบบทันตา ไม่ว่าคุณจะต้องการชื่อเสียงนี้ไหมแม่หมอเคยพูดมาหลายคลิปเมื่อคุณเข้าสู่พลังงานทางด้านนี้แล้วคุณจะต้องเป็นผู้นำนะเป็นผู้ที่ให้แสงสว่างกับผู้อื่นน่ะ นะคะบางครั้งชื่อเสียงที่คุณไม่อยากมีก็จะจำเป็นที่คุณต้องมี เพื่อคุณต้องมีตัวตนนะมีความน่าเชื่อถือ เป็นแสงให้กับผู้คนนำความสว่างให้กับผู้คน นะเป็นพลังงานของชาวแสงหรือจะเรียกว่า light worker ก็ได้นะคะ พลังงานไพ่ใบต่อไปพลังงานของ King of Wands ค่ะ พลังงานของ การประสบความสำเร็จ พลังงานของคนที่มีความก้าวหน้านะในการงานมากๆ Two of Pentacles นะคะเมื่อใดที่คุณรักษาพลังงานของคุณได้นะคะภายใน ด้านนะคะภายนอกของคุณในร่างกายภาพของคุณ อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ มันจะประสบความสำเร็จแบบต่อเนื่องนะคะจะทำให้คุณช่วงนี้เวลานี้อาจจะทำงานนะหลายด้านและเยอะขึ้นนิดนึงนะ พลังงานของ The World ค่ะนะพลังงานของคนที่มีชื่อเสียงจริงๆนะที่แม่หมอบอก พลังงานของคนต้องมีชื่อเสียงค่ะ บางคนอาจจะนะคะมีชื่อเสียงฉับพลันข้ามคืนนะในโลกสื่อโซเชียลออนไลน์เป็นไวรัลข้ามคืน บางคนนะคะถ้าบอกว่าไม่อยากมีชื่อเสียงจริง ๆ เลย ก็มีพลังงานของคนที่อาจจะได้เดินทางนะไปทำธุรกิจการงานที่ต่างประเทศต่างถิ่น ต่างแดน ต่างไกลต่างประเทศก็เป็นไปได้ นะคะ อะไรที่เป็นของคุณ นะคะต้องเป็นของคุณแล้วในนาทีนี้หมอเห็นพลังงานของคุณนะ คุณจะเป็นพลังงานของคนที่ น่าอิจฉา จะเป็นบุคคลที่นะ ใครๆเขาก็น่าอิจฉา นะคะ คุณเคยเจอพลังงานแบบนี้ไหม คนที่ดูไม่ต้องพยายามมาก แต่ดูมีความสุขกว่าทุกคน ไม่ต้องอธิบายให้ใครเข้าใจ ไม่ต้องพยายามให้ใครชอบ ไม่ต้องเปรียบเทียบตัวเองกับใคร เพราะเขามีสิ่งที่หายากที่สุดในโลก อิสระในการใช้ชีวิตค่ะ คุณจะมีอิสระนะในการใช้ชีวิต อิสระในการเลือกทางของตัวเองค่ะ อิสระที่จะใช้เวลาในแบบที่อยากใช้ อิสระที่จะไม่ต้องใส่หน้ากากอยู่ต่อหน้าใคร คุณอาจจะไม่ได้รวยที่สุด ไม่ได้ประสบความสำเร็จที่สุด แต่จะเป็นตัวของตัวเองได้มากที่สุด นั่นคือสิ่งที่ทำให้คนแบบคุณน่าอิจฉาที่สุด เพราะสุดท้ายความสุขที่แท้จริงไม่ได้มาจากสิ่งที่คุณมี แต่จะมาจากการไม่ต้องเป็นที่เราไม่ใช่ค่ะนะคะพลังงานของคุณจะเป็นคนที่มีอิสระทางด้านการเงินค่ะ จะเป็นคนที่น่าอิจฉานะคะ จะมีชื่อเสียงได้อย่างง่ายดายนะคะ หาเงินได้อย่างง่ายดาย รวยได้อย่างเร็วนะ เป็นพลังงานของคุณต่อจากนี้นะแม่หมอจะบอกเลย พลังงานของคุณจะเป็นพลังงานที่ใครๆเขาก็นะคะรู้สึกอิจฉาในความสำเร็จของคุณ อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ เมื่อคุณเข้าสู่พลังงานแห่งการตื่นรู้ จักรวาลนะคะกำลังจะเรียงตัวความสำเร็จในทุกทิศทุกทางทุกด้านให้กับคุณ คุณจะประสบความสำเร็จได้อย่างง่ายดายนะ ถึงแม้มันคุณต้องมีความสุขด้วยนะ ตัวตนของคุณต้องมีความสุขในสิ่งที่คุณเป็นอยู่ก่อนนะคะ ถึงแม้ว่าคุณไม่ได้รวยที่สุด ไม่ได้เก่งที่สุด แต่คุณจะเป็นคนที่มีความสุขที่สุดค่ะนะคะ รวยในแบบของคุณ <laughs> นะคะ พลังงานนะคะไพ่ยานโลกอยากจะบอกอะไรกับคุณเพิ่มเติมนะคะแม่หมอขอคำตอบจากไพ่ยานโลกนะคะว่าสิ่งใดนะที่เกิดขึ้นกับคุณพลังงานและความสำเร็จของคุณนะคะในปี 2526 นี้นะคะจะเป็นอย่างไรขอพลังงานของไพ่ยานโลกช่วยบอกทุกท่านทีค่ะ พลังงานไพ่ไปที่หนึ่งนะคะเป็นพลังงานของ คนน่ากลัวกว่าผี 33 ค่ะ พลังงานของคุณจะผลักเนาะผลักพลังงานเก่าๆคนที่ไม่ดีนะคะออกไปค่ะ อย่างที่แม่หมอบอกนะ เหมือนถ้าคุณนะทำในเรื่องของการสวดมนต์ไหว้พระนะพลังงานบุญของคุณนะจะช่วยในเรื่องของสรรพวิญญาณทำให้เขานะคะอยากที่จะมาผลักดันช่วยคุณนะคะแบบคนดีผีผลักอะไรอย่างเงี้ยแต่พลังงานของคุณนะเป็นคนที่อาจจะบางครั้งนะทำคุณกับคนไม่ค่อยขึ้นที่ผ่านมานะคะไม่ต้องแคร์ค่ะเพราะใดๆต่อจากนี้นะคุณจะเป็นคนที่น่าอิจฉาที่สุดในโลกค่ะ นะคะพลังงานของความอึดอัดนะแม่หมอจะบอกว่าคุณจะรู้ถึงพลังงานของคนอื่นมากขึ้น เมื่อคุณเข้าสู่พลังงานของเมื่อระดับดีกว่านะระดับทางด้านจิตวิญญาณ เมื่อคุณเข้าสู่สังคมกับผู้คนที่เขามีพลังงานลบหรือพลังงานที่ต่ำคุณจะแยกแยะพลังงานดีและพลังงานลวงออกพลังงานลวงออกได้ค่ะ ทุกครั้งที่คุณจะอยู่กับคนที่เขามีพลังงานลบมีจิตใจที่ไม่ดี นะคะ คุณจะรู้สึกอึดอัด นะบางครั้ง คุณอาจจะถูกดึงพลังงานอย่างที่แม่หมอเคยบอกในคลิปก่อนหน้านี้คนที่พลังงานสูงกว่าอาจจะโดนคนที่พลังงานต่ำกว่าดึงดูดพลังงานได้ นะคะณตอนนี้เวลานี้การอยู่คนเดียวนะคะการอยู่คนเดียวการเซฟพลังงานก็จำเป็นสำหรับคุณเหมือนกันนะ เหมือนพลังงานของคุณจะบอกว่าถ้าคนไหนดีอ่ะเพิ่มพลังงานบวกให้คุณคุณจะรู้สึกสดชื่นและมีความสุขเวลาที่คุณอยู่กับคนคนนั้นคุณจะ รู้ถึงพลังงานของคุณอย่างชัดเจนมากขึ้นแต่ถ้าคุณอยู่กับใครแล้วรู้สึกอึดอัด นะคะ มีเปอร์เซ็นต์ที่เขาคนนั้นนะจะเป็นคนที่พลังงานไม่ดีหรือคิดไม่ดีคิดลบกับคุณอย่างแน่นอนพลังงานของคนที่น่ากลัวกว่าผีตรงนี้นะเราอาจจะใช้ในเรื่องของการ ตัดสินใครไม่ได้นะ นะคะคุณอาจจะเป็นพลังงานของคนที่เขาอาจจะขอความช่วยเหลือเราก็ได้ไม่ใช่พลังงานลบหรือพลังงานต่ำนะเสมอไปจงนะใช้เมตตาในการวิเคราะห์นะคนที่คุณเจอคุณอาจจะต้องเจอคนที่ หลากหลายมากขึ้นแล้วคุณอาจจะรับรู้พลังงานของคนได้ง่ายขึ้นและคุณอาจจะสูญเสียพลังงานได้ง่ายขึ้นนะคะในการดึงพลังงานในการเซฟพลังงานหรือการเรียกพลังงานกลับมาซึ่งแม่หมอนะคะพูดไว้ก่อนในคลิปที่ผ่านมาแล้วนะคะพลังงานของนะคะ ภูมิชีวิตของคุณที่แม่หมอบอกภูมิชีวิตที่แข็งแกร่งของคุณเป็นการเรียกพลังงานกลับนะคะและเป็นการป้องกันพลังงานของตัวเองนะคะไม่ให้หลุดไป กับคนอื่นอย่างที่หมอบอกเมื่อคุณมีพลังงานดี ก็จะมีคนเข้าหา เป็นคนใจดี เป็นคนมีความเมตตานะ มีคนอยากเข้ามา พูดเรื่องทุกข์ร้อนใจให้ฟัง นะอยากปรึกษา เมื่อคุณรับฟังเมื่อคุณนะคะบางครั้งคุณก็ให้พลังงานที่ดีกับเขาไปอ่ะคุณจะรู้สึกหดหู่ห่อเหี่ยวนะคะเวลาคุณเจอคนที่พลังงานต่ำกว่า หรือพลังงานของคนที่มีความทุกข์คุณอาจจะรู้สึกง่ายขึ้นนะคะ คุณจะรู้สึกถึงพลังงานของคนง่ายขึ้น แล้วพอณถึงจุดเนี้ย คุณจะรู้สึกว่ามันทำไมมีคนที่พลังงานเดียวกับคุณน้อยจังเลย มีคนที่เขาพูดรู้เรื่องกับคุณน้อยมากๆนะ แล้วรู้สึกเหนื่อยทุกๆครั้งที่คุยกับคนนั้นคนนี้นะคะคุณอาจจะต้องอยู่คนเดียวมากขึ้นนะอย่างที่แม่หมอบอกเนาะการตื่นรู้บางทีก็นะหันกลับมารักษาพลังงานตัวเอง เชื่อมกับพลังงานตัวเองนะ มันการเข้ากับคนอื่นมากๆอาจจะทำให้คุณรู้สึกหมดพลังงานก็ได้นะคะเป็นพลังงานของเทวดาประจำตัวค่ะ หมายเลข64นะพลังงานของคุณนะ เป็นพลังงานของคนที่มีเทวดาประจำตัวคอยช่วยเหลืออยู่ค่ะนะเมื่อใดที่คุณเข้าหาคนคนที่ไม่ดีเข้าหาคุณ หรือคุณต้องมีข้อเกี่ยวข้องนะคะเจอกับคนที่เขาไม่ดีพลังงานที่ต่ำตัว พลังงานที่ต่ำกว่า เจอคนที่เขาคิดลบนะ คุณจะได้รับสายสัญญาณนะจากเทวดาประจำตัวของคุณค่ะ แม่หมอจะบอกว่าความสำเร็จของคุณที่ผ่านมานะคะมันเชื่องช้าเหลือเกินบางครั้งรู้สึกอึดอัดมากๆนะคะความสำเร็จทางกายภาพแม่หมอนะคะฝึกในเรื่องการสวดมนต์ทำสมาธิฝึกในเรื่องของสติ ฝึกในเรื่องของปัญญามาตลอดเลยนะแล้วสายสัญญาณต่างๆ ที่แม่หมอให้สังเกตนะคะในเรื่องของนะคะการเลื่อนระดับทางด้านจิตวิญญาณนู่นนั่นนี่คุณก็บอกว่ามันตรงนะนะเราก็เป็นอย่างนั้นเราก็ทำอย่างนั้น แต่เมื่อไรจะประสบผลสำเร็จแม่หมอจะบอกคุณว่าพลังงานของคุณนะจะประสบความสำเร็จ ถ้าคุณรู้สึกว่ามันช้า แต่ปี 69 เนี่ยมันจะชัวร์ค่ะ ประตูแห่งโภคทรัพย์มันเปิดแล้ว ความสำเร็จเปิดแล้วนะอย่างที่แม่หมอบอกว่าจักรวาลกำลังเรียงตัวความสำเร็จให้กับคุณนะ อ่ะแล้วเมื่อไรจะมา แล้วเมื่อไรจะมานะตั้งแต่ปี 68 ไปปลายปีเดือนธันวาแม่หมอจะพูดถึงเรื่องนี้บ่อยมากๆนี่แหละปี 69 นี่แหละ เปิดนะเปิดประตูแบบโชคลาภนะคะแบบเต็มกำลังให้กับคุณเลยนะ นะคะอ่ะพลังงานหน้าไพ่ใบต่อไป เป็นพลังงานของผีผลักเห็นไหมแม่หมอบอกแล้ว พลังงานของคนดีอย่างคุณนะ ผีผลักนะจะทำให้คุณประสบพบเจอโชคลาภนะคะการทำมาค้าขึ้นสำเร็จนะ แม้แต่นะเทวดานะผู้ที่อยู่เบื้องบนเขาก็เอ็นดูคุณนะคอยดูแลคุณอยู่ตลอดเวลา จะทำให้คุณไปสู่หนทางที่ถูกต้องนะพลังงานของสรรพวิญญาณนะเขาก็คอยช่วยเหลือคุณนะผลักให้คุณไปเจอโชคลาภหรือผลักให้คุณออกจากคนที่ไม่ดีก็ได้นะคะ พลังงานนะวันนี้ตอนนี้ที่แม่หมอบอกเนาะคนน่ากลัวกลัวผีนะ นะคะ ไม่ต้องกลัวนะคะถ้าเป็นเข้าสู่ภารกิจนะในการช่วยเหลือสรรพวิญญาณต่างๆนะคะการสวดมนต์การกรวดน้ำลงดินให้กับสัมภเวสี เป็นการปลดปล่อยอย่างเงี้ยแล้วคุณรู้สึกกลัวนะแม่หมอจะบอกว่าไม่ต้องกลัวนะเพราะว่าพลังงานของคุณผีผลักอะนะ ผีเหมือนสรรพวิญญาณที่คุณช่วยเหลือเขาเขาจะกลับมาช่วยคุณเขาจะผลักดันให้คุณประสบความสำเร็จได้โชคได้ลาภนะตอนนี้เวลาเนี้ยจงกว่านะคะพลังงานของคนที่เขาอยู่ใกล้ๆคุณแต่คุณจะรู้สึกได้แต่ก็ให้ระวังนะคะในเรื่องของการถูกดึงดูดพลังงานนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เขามีความทุกข์อะแล้วคุณอยากช่วยอะแล้วคุณผีผามเข้าไปช่วยเขาโดยที่เขาไม่ได้ร้องขอคำแนะนำไม่ได้ร้องขอคุณเลยอะเหมือนคุณรับรู้ถึงพลังงานของความเศร้าความการอยากขอความช่วยเหลือจากเขาแต่เขาไม่เคยเอ่ยปากแล้วคุณเข้าไปอ่ะแม่หมอจะบอกคุณว่าหนึ่งเลยนะคุณจะโดนดูดพลังงานนะทางด้านของการทำพลังงานของคุณเนาะสองเลยก็คือคุณอ่ะเข้าไปจัดไปตัดกรรมของเขาเข้าไปขัดกรรมของเขาแล้วคุณจะเป็นคนที่รับกรรมนั้นเองแม่หมอให้คุณระวังในการช่วยเหลือคนนะณตอนนี้เวลานี้อาจจะมีพลังงานของคนที่ต้องช่วยเหลือในเรื่องของสรรพวิญญาณ นะคะ จะมีคุณมากกว่าช่วยคนก็ได้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของใครหลายคนที่ไม่รู้ว่าเข้าภารกิจนี้จะต้องทำอะไรนะการสวดมนต์ไหว้พระกรวดน้ำลงดินให้กับนะเทวดาประจำตัวให้กับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากให้ยิ่งให้นะก็ยิ่งหมายถึงการมีเมตตาจิตไม่ใช่ยิ่งให้ยิ่งเรียกยิ่งหมดนะไม่ใช่นะคุณอาจจะมีภารกิจในการปลดปล่อยนะดวงวิญญาณหรือช่วยในเรื่องของ จิตวิญญาณอย่างนี้ก็เป็นไปได้นะคะบางดวงที่เขาไม่สามารถไปสู่ภพภูมิที่ดีได้ประมาณนี้นะพลังงานของการขอพรค่ะหมายเลข36พลังงานบุญของคุณนะคุณขอพรคุณจะถูกประทานพรนะคนที่ขอพรนะคะขอพรที่ไม่ใช่แปลว่าบนบานศาลกล่าวนะ ไม่ต้องบนบานศาลกล่าวมันเป็นการแลก นะการแลกเปลี่ยนอันนั้นไม่ใช่อันนี้พลังงานของคนที่สวดมนต์ขอพรนะต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณจะถูกประทานพรค่ะนะความสำเร็จโชคลาภเงินทองจะเข้าหาคุณนะง่ายดายดั่งผีผลักเลยนะพลังงานของคุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากๆนะคะกายภาพของคุณ นะคะเป็นคนที่แบบมีเขาเรียกว่าอะไรล่ะกายทิพย์ที่ผ่องพรรณมีออร่าที่ ใสสะอาดนะเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็รักด้วยนะคะพลังงานใบต่อไปหมายเลข19ค่ะพลังงานของชื่อเสียงโด่งดังนะคะ ปี 2026 เนี่ยนะพลังงานและความสำเร็จของคุณนะจะมาในรูปแบบของความร่ำรวย นะร่ำรวยแล้วก็พลังงานของคนที่ดังนะโด่งดังเป็นไวรัลแบบข้ามคืนเลย ยังเป็นอย่างนั้นอยู่นะเป็นพลังงานของการปลงหมายเลข 99 นะคะปล่อยวางกับอดีตค่ะอย่ายึดติดกับอดีตนะอะไรที่มันเคยผิดหวังที่ผ่านมาแม่หมอบอกนะคะ ความทุกข์เอ่ยอะไรเอ่ยทุกอย่างที่ผ่านมาในปี 68 นะมันเป็นพลังงานที่คุณควรจะทิ้งเอาไว้ปลงปล่อยวางนะบางสิ่งบางอย่างเราไม่สามารถที่จะแก้ไขมันได้นะก็ปล่อยให้เป็นตามวิถีแห่งกรรมนะต่อจากนี้ก็อยู่ในทำนองของธรรมที่ดีนะอยู่ในศีลธรรมที่ดีอะไรที่พลาดอะไรที่ทำผิดไปแล้วนะคะก็ถือซะว่าเป็นบทเรียนนะ คุณเป็นคนที่มีบุญเยอะมากแม่หมอจะบอกพลังงานของคุณเป็นคนที่มีบุญมีวาสนาเยอะ นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยให้พรคอยช่วยเหลือมาก ถ้าคุณเข้าสู่นะเส้นทางแห่งธรรมเข้าสู่เส้นทางแห่งด้านจิตวิญญาณสวดมนต์ทำสมาธิทำบุญสร้างกุศลคุณจะเป็นคนที่แบบปัวปังรวยเร็วมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นไวรัลข้ามคืนความสำเร็จจะถูกเรียงตัวเข้าหาคุณนะตั้งแต่ย่างก้าวเข้าสู่ปี 2526 อย่างแน่นอนนะคะแต่ถ้าเมื่อใดนะคุณยังยึดติดกับอดีตนะไม่ปลงอ่ะเหมือนคุณก็ยังปิดประตูนะปิดประตูอยู่นะสิ่งที่คุณจะได้ก็อาจจะไม่ได้และนะ ถ้าคุณทำผิดพลาดในเรื่องของการผิดศีล นะ คุณก็จะเจอภัยมหันต์เหมือนกันนะแม่หมอจะบอกเหมือนคุณจะถูก เหมือนคุณจะกลับไปเรียนบทเรียนบทเดิมอะแล้วจักรวาลนะจะปลุกให้คุณตื่นนะด้วยวิบากกรรมที่มันค่อนข้างหนักแล้วก็ร้ายแรงนะคะเพราะฉะนั้นดวงชะตาของคุณต้องถือศีลสวดมนต์ไหว้พระนะจะเข้าสู่พลังงานนะคะกายภาพที่ประสบความสำเร็จนะร่ำรวยชื่อเสียงทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมาในรูปแบบของยิ่งไม่วิ่งหาจะเข้าหาคุณอย่างสงบนะคะจะเรียงตัวเข้าหาคุณแบบเน้นๆเลยนะคะพลังงานไพ่ใบต่อไปนะคะเป็นพลังงานของเลือกทางที่ดีค่ะคุณจะเจอทางเลือกที่ดีผู้คนที่ดีนะกัลยาณมิตรที่ดี นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลจะบอกคุณว่าเมื่อคุณเลือกเข้าสู่เส้นทางทางด้านจิตวิญญาณนี้แล้วนะคะความสำเร็จมาแน่นะทุกสิ่งทุกอย่างเข้าหาคุณอย่างแน่ทุกสิ่งทุกอย่างเรียงตัวเข้าหาคุณและคุณจะได้รับสิ่งนั้นคุณจะเลือกเส้นทางที่ดีนะคะถ้าคุณนะ เอาในเรื่องของการถือศีลนะถือศีลจะทำให้คุณอยู่ในกรอบที่ดีอยู่ในคำนองคองธรรมที่ดีนะไม่ให้คุณใช้ชีวิตที่ผิดเพี้ยนหรือไม่ให้คุณนะไปก่อกรรมสร้างเวรอะไรอีกแล้วอะนะ วิบากกรรมที่ผ่านมาในปีก่อนๆนะคือการชดใช้เวรชดใช้กรรมแล้วมันจบสิ้นนะต่อจากนี้คุณจะถูกบีบให้เจอหนทางที่ดีความสำเร็จและความมั่งคั่งมั่นคงความอุดมสมบูรณ์อย่างแน่นอนค่ะ เป็นพลังงานของนะคะหมายเลข46ค่ะ อ๋อนะคะตายายพลังงานของคุณนะคะเป็นพลังงานของผู้ที่ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยดูแลนะคะไม่ว่าจะเป็นเทวดา นะคะพลังงานของสรรพวิญญาณแล้วก็ปู่ย่าตายายนะคะเจ้าที่เจ้าทางที่อยู่อาศัยนะที่บ้านของคุณเนาะ อย่างที่หมอบอกพลังงานของคุณมีพลังงานของออร่านะพลังงานของออร่ามีราศีมากๆนะทำให้เทวดารัก นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์รัก ที่อยู่อาศัยถ้าเป็นพลังงานของคนที่นะคะชอบสวดมนต์ไหว้พระ เสริมสร้างพลังงานตัวเองด้วยการสวดมนต์ไหว้พระอยู่ที่บ้าน เป็นการที่นะคะสวดมนต์เดี่ยวโดยที่ไม่ต้องไปนะผูกพลังงานกับผู้คนหมู่มาก อาจจะมีพลังงานของคนที่สวดมนต์ข้ามปีไหมสวดมนต์ข้ามคืนไหมนะคะข้ามปีนะคะประมาณนี้เปล่าสวดอยู่ที่บ้านนะเหมือนพลังงานของคุณนะ พลังงานบุญของคุณ แผ่บุญไปถึงนะปู่ย่าตายายผู้ที่ปกปักรักษาเจ้าที่เจ้าทางนะที่บ้านของคุณด้วย ทำให้คุณนะจะเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะปกปักรักษาดูแล นะวิญญาณที่เขานะต้องการช่วยเหลือคุณอย่างเงี้ยเข้าใกล้คุณได้นะสัพวิญญาณที่เลวร้ายนะมาเพื่อที่จะนะทำร้ายคุณหรือว่าอะไรเงี้ยเขาเข้าหาคุณไม่ได้นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณแรงมากๆแม้กระทั่งคนที่ไม่ดีนะคนที่คิดไม่ดี แล้วเข้าหาคุณยากมากๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักรักษาคุณนะแล้วก็พลังงานของผีผลักเนี่ยนะตรงกับพลังงานของปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางอาจจะเป็นพลังงานของเจ้าที่เจ้าทางของคุณนี่แหละนะคะคอยผลักดันให้คุณเจอคนที่ดีนะเลือกเส้นทางที่ดี นะก่อน ออกจากบ้านหรือเดินทางไปไหนหรือทำธุรกิจการงานใดนะคะยกมือนะขอกราบไหว้บรรพบุรุษเจ้าที่เจ้าทางนะคะให้อวยพรอวยชัยให้คุณนะทำการสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จนะคุณจะได้รับพรนั้นอย่างแน่นอนนะไม่ว่าจะเป็นเทวดาฟ้าดินนะปู่ย่าตายายเจ้าที่เจ้าทางท่านก็คอยที่จะนะอวยพรอวยชัยให้กับคุณนะให้การเดินทางให้การงานของคุณนะคะประสบความสำเร็จอย่างรวดเร็วพลังงานบุญของคุณในตัวด้วยนะเหมือนจะส่งนะส่งเสริมให้พลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาดูแลคุณนะมีพลังอำนาจในการปกปักคุ้มครองรักษาคุณด้วยให้คุณเข้าสู่ลู่ทางที่ดีนะเข้าสู่ลู่ทางแห่งความเจริญรุ่งเรืองนะการเงินการงานความรักครอบครัวชีวิตนะที่ดีอย่างแน่นอน เป็นพลังงานของคนที่จะเจอจังหวะชีวิตที่ดีค่ะจะเลือกในสิ่งที่ดีให้กับตัวเองก่อนหน้านี้มองคนผิดมองคนพลาดลงทุนผิดลงทุนพลาดนะเลือกในสิ่งที่ผิดพลาดมาก่อนต่อจากนี้ไม่ว่าคุณจะเลือกอะไรคุณจะชั่งใจและเลือกในสิ่งที่ถูกต้องค่ะพลังงานของนะคะทางเลือกที่ดีมากับโอกาสที่ดีนะคะการให้พรและการนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะจะทำให้คุณได้ในสิ่งที่คุณปรารถนาโอกาสมาแล้วนะคะคุณจะเลือกถูกอะนะอะไรที่ไม่ดีคุณจะปล่อยเลือกเก็บพลังงานด้วยก็ได้นะคะเลือกในสิ่งที่ดีความสำเร็จนะคะเข้าหาคุณอย่างแน่นอนสำหรับคนที่นะคะทำธุรกิจการงานตอนนี้เวลานี้อาจจะคิดว่าตัวเองนะคะ ทำสิ่งนี้แล้วมันถูกต้องไหมดีไหมนะคุณจะถูกนำทางจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เบื้องบนอย่างแน่นอนค่ะพลังงานไพ่ใบต่อไปเป็นพลังงานของอิสระค่ะที่ได้บอกว่าคุณจะใช้ชีวิตอย่างอิสระมากๆนะหมดเปลื้องทุกพันธนาการบางคนหมดสิ้นหนี้สินนะในปีนี้ถ้าคนที่ไม่มีหนี้อยู่แล้วคุณจะใช้ชีวิตอิสระทำงานอิสระเป็นนายเป็นของตัวเองนะได้ทำในสิ่งที่คุณต้องใจนะอาจจะทำงานเกี่ยวกับด้านฝีมือนะอย่างที่แม่หมอบอกมาก็ได้พลังงานของผู้คุ้มครองพลังงานของหมายเลข10 12นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยคุ้มครองคุณอยู่นะอาจจะเป็นองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณก็ได้นะเพื่อที่จะกำจัดคนที่เขานะคิดไม่ดีกับคุณค่ะเป็นพลังงานของคุณนะคะปี69เนี่ยเป็นพลังงานของคนที่หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัยนะหรือคนที่อยากจะไปอาบน้ำมนต์เป็นสิริมงคลต้อนรับปีนี้ก็ได้ จะทำให้คุณนะคะมีดวงชะตาที่แคล้วคลาดปลอดภัยนะทำการสิ่งใดก็จะสุขสมเร็จสมหวังทุกประการไร้คู่แข่งไร้คู่กรณี พลังงานของ 120 นะคะบางคนทำพิธีนะคะไหว้เจ้าที่เจ้าทางนะในวาระดิถีขึ้นปีใหม่นะคะการกระทำสิ่งใดของคุณต่อจากนี้นะคะจะประสบความสำเร็จนะการเดินหน้านะการเดินหน้าต่อไปนะการรุร่วงการราบรื่นนะคะพลังงานของการยึดเหนี่ยวค่ะนะมีพระสงฆ์องค์เจ้าที่คุณนับถือนะท่านคอยช่วยเหลือคุณอย่างแน่นอนนะคะตอนนี้เวลานี้แม่หมอมองเห็นพลังงานของคุณจะ connect กับพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ได้ และจะมีความเฟื่องฟูมากๆในการ